บทที่เก้า ห้วงรัก รุ้งไพลินรู้สึกตัว สิ่งแรกที่เธอมองหาคือภาม เพราะคิดว่าชายหนุ่มอาจจะฟุบนอนอยู่ข้างๆ แต่เมื่อไม่เห็นก็โล่งอกที่เขาไม่ทรมานตัวเอง นั่งเฝ้าเธอทั้งคืน รุ้งไพลินก้าวลงจากเตียง ก่อนจะเดินไปยังห้องนอนของภาม เจอกับบุษบาและเด็กรับใช้ที่ถือถาดอาหารกับยาเข้ามาพอดี ทำไมไม่นอนพักผ่อนละจ๊ะ รุ้งไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ คุณป้า รุ้งไพลินส่งยิ้มให้ บุษบาเดินเข้าไปใกล้หญิงสาว ที่ตนนั้นเอ็นดูเหมือนลูกคนหนึ่ง ไม่เป็นอะไรได้ยังไง ดูสิ คอยังมีรอยแดงอยู่เลย น้ำเสียงอบอุ่น แววตาที่แสดงออกว่าเป็นห่วง ที่บุษบาแสดงออกกับเธอนั้น ทำให้รุ้งไพลินคิดถึงผู้เป็นแม่ขึ้นมาจับใจ รอยแดงแค่นี้ เทียบไม่ได้กับอาการเจ็บของคุณพามด้วยซ้ำ ถ้าอย่างนั้น ป้าก็ฝากหนูรุ้ง ดูแลลูกชายป้าจะได้ไหม ได้ค่ะ เพราะซาบซึ้งใจที่พามเข้าไปช่วย เธอจึงอยากดูแลตอบแทนเขาบ้าง บุษบาพยักหน้าให้เด็กรับใช้ ส่งถาดในมือให้รุ้งไพลิน ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับออกไป ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาได้ดูแลกันละกัน ส่วนคนแก่ๆอย่างเธอนั่งรอฟังข่าวดีจะดีกว่า รุ้งไพลินเดินเข้าไปในห้องนอนของพาม ก่อนจะตรงไปวางถาดอาหารตรงหัวเตียงชายหนุ่ม ที่ตอนนี้ยังไม่ตื่นนอน รุ้งไพลินหย่อนตัวลงนั่งตรงขอบเตียง มองใบหน้าของพาม เพิ่งรู้วันนี้ว่าขนตาของเขายาวมากกว่าของเธอเสียอีก จมูกก็โด่งมาก ริมฝีปากก็อยากได้รูปสวย รุ้งไพลินไล้มือไปทั่วใบหน้าของชายหนุ่มอย่างอ่อนโยน เพราะกลัวคนหลับจะตื่น ก่อนจะโน้มตัวลงไปจุมพิษบนรอยฟกช้ำที่เห็น แต่ปากอยากได้รูปเบาๆ หัวใจที่เคยดื้อรั้น พยศว่าไม่รักเขา ตอนนี้กลับตอบได้อย่างชัดเจนว่า เธอรักผู้ชายคนนี้เสียแล้ว แต่พอเงยหน้าขึ้นมองหัวเตียงอีกฝั่ง แววตาสงสัยก็เกิดขึ้นกับเธอทันที ก่อนจะลุกขึ้นจากเตียง แล้วเดินตรงไปยังตุ๊กตาหมีตัวที่เห็น ทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นตาแบบนี้ รุ้งไพลินเอื้อมมือไปหยิบตุ๊กตาหมีตัวนั้นขึ้นมาถือไว้ ยืนจ้องอย่างครุ่นคิดถึงเรื่องราวในวันวาน แม้จะผ่านมาหลายปี แต่เธอกลับไม่เคยลืม แต่ก็ต้องวางตุ๊กตาลงที่เดิม เมื่อพามรู้สึกตัว คุณ เป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร พาม ยิ้มให้คนแรกที่เขาได้พบในเช้านี้ อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าตื่นมาทุกวัน แล้วได้เห็นหน้ารุ้งไพลินคงดีไม่น้อย แม้จะบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่จังหวะที่จะขยับตัว ชายหนุ่มก็ต้องนิ้วหน้ากับความเจ็บตามเนื้อตามตัวที่เพิ่งออกอาการ ทั้งๆที่เมื่อคืนแทบไม่รู้สึก อย่าเพิ่งขยับสิ พยาบาลพิเศษเอ็ดชายหนุ่มไปเบาๆ ก่อนจะช่วยพยุงเขา นั่งพิงหัวเตียง พร้อมทั้งใช้หมอนหนุนหลังอีกใบ จะได้นั่งสบายขึ้น รุ้งล่ะ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วค่ะ รุ้งไพลินไม่ได้โกหก ตอนนี้เธอดีขึ้นแล้วจริงๆ แต่ร่องรอยที่ปรากฏรอบคอเล็กๆของรุ้งไพลิน ก็ยังส่งผลต่อความห่วงใยที่พามีให้หญิงสาว แต่ที่คอยังมีรอยช้ำอยู่ อีกเดี๋ยวก็หาย รอยช้ำแค่นี้ของรุ้งเทียบไม่ได้กับของคุณเลยด้วยซ้ำ ขอบคุณนะคะ ที่ไปช่วย ถ้าไม่ได้คุณ รุ้งก็คง พามยื่นมือไปปิดริมฝีปากของรุ้งไพลินเอาไว้ ถ้าผมไม่ช่วยคนที่ผมรัก แล้วจะให้ช่วยใคร หืม รุ้งไพลิน อึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน ก่อนจะหน้าแดงก่ำขึ้นมาในทันตา เคอะเขินจนทำอะไรไม่ถูก อยู่ๆก็ถูกพามบอกรัก แบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ มือไม้เริ่มอยู่ไม่นิ่ง ส่วนคนบอกรักก็ได้แต่ยิ้มเอ็นดู เออ ทานข้าวก่อนนะคะ จะได้ทานยาแก้ช้ำ ในที่สุดคนขี้อายก็หาทางออกให้ตนเองจนได้ พามได้แต่อมยิ้ม รุ้งไพลินพยายามควบคุมหัวใจตัวเอง ให้เต้นเป็นปกติอย่างถึงที่สุด ตอนนี้ความประหม่าส่งผลให้มือเล็กๆของเธอสั่นเทา ขณะจับช้อนจะป้อนข้าวต้มให้กับพาม ชายหนุ่มเห็นแล้ว แต่ไม่อยากแซวให้เธอเขินไปมากกว่านี้ เมื่อทานข้าวต้มก็ตามด้วยยาที่หมอเตรียมไว้ให้ รุ้งไพลินคอยดูแลพามอย่างใกล้ชิด ความที่ได้พยาบาลดี ชายหนุ่มจึงหายวันหายคืน แผลฟกช้ำที่ชัดเจนบนใบหน้า ตอนนี้จางหายไปมาก บุษบาเองก็เต็มใจ เปิดโอกาสให้หนุ่มสาวอยู่ด้วยกันตามลำพัง แม้จะหายดี จนไปไหนมาไหนได้แล้ว แต่พามก็ยังแกล้งเป็นคนป่วยหนัก เพื่อให้รุ้งไพลินคอยดูแล แม้จะรู้ว่าพยาบาลพิเศษก็เต็มใจดูแลเขา ตลอดเวลารุ้งไพลินอยากถามพามว่าได้ตุ๊กตาหมีตัวนั้นมาจากไหน ความอยากรู้ทำให้เธอถามชายหนุ่มไป ตุ๊กตาหมีตัวนั้นของคุณเหรอคะ ครับ ทำไม รุ้งชอบเหรอ ขณะตอบ พามก็มองไปยังตุ๊กตาตัวที่ว่า ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบมาถือไว้ ก็น่ารักดี เออ คุณได้มายังไง ตอนเด็กๆ ผมเคยไปเมืองไทย พ่อกับแม่พาไปเที่ยว แต่กลับเดินหลงทางกับพวกท่าน นั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งคนเดียว กระทั่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาหา แล้วก็นั่งเป็นเพื่อน จนกระทั่งพ่อกับแม่ตามมาพบตัวเข้า ก่อนจากกันเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ส่งตุ๊กตาตัวนี้ให้ผม พร้อมกับคำพูดว่า
ไว้ดูตอนคิดถึงกัน
ไว้ดูตอนคิดถึงกัน ประโยค ไว้ดูตอนคิดถึงกัน ทั้งรุ้งไพลินและพาม ต่างเอ่ยขึ้นพร้อมๆกันก็ว่าได้ ก่อนที่ชายหนุ่มจะมองมายังเธอ อย่างไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ยิน รุ้ง รู้ได้ยังไง ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นพูดแบบนี้กับผม ก็ ก็ รุ้งไพลินอ้ำอึ้ง อันที่จริง เธอลืมประโยคนี้ไปแล้ว แต่ขณะที่ฟังพามเล่า ประโยคนี้ก็ผุดขึ้นมา แต่ก็ยังมีบางอย่างไม่แน่ใจนัก รุ้ง คือเด็กผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ประโยคคำถามของพามดังขึ้น หัวใจชายหนุ่มเต้นรัว มั่นใจว่ารุ้งไพลิน คือเด็กผู้หญิงเจ้าของตุ๊กตาหมีตัวนี้ คือ อาจจะใช่ เพราะนั่นเหมือนตุ๊กตาตัวที่พ่อกับแม่ซื้อให้ตอนวันเกิดรุ้ง แต่มันไม่มีเสื้อ นี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้รุ้งไพลินลังเล แต่พรามกลับยิ้มกว้างทันที เสื้อปักเป็นรูปสายรุ้งหรือเปล่า ใช่ แต่เอ๊ะ ดวงตากลมของรุ้งไพลินเบิกกว้าง พามรู้ได้ยังไง เสื้อตัวนั้นอยู่นี่ต่างหาก พามเดินไปหยิบเสื้อตุ๊กตาหมีที่เขาเก็บใส่กล่องไว้อย่างดี เพราะเคยทำขาดมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่แม่เย็บให้ และตั้งแต่นั้นมาเขาจึงแยกเก็บ แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของจะรู้ได้ยังไง ว่าหมีตัวนี้มีเสื้อที่ปักเป็นรูปสายรุ้งด้วย ผมเคยทำขาด จนแม่ต้องเย็บให้ ความที่กลัวจะทำขาดอีก ก็เลยแยกเก็บไว้ ชายหนุ่มจัดการสวมเสื้อให้กับเจ้าตุ๊กตาหมี ก่อนจะส่งให้กับรุ้งไพลิน เธอรับไว้ แล้วก็เอ่ยขอบคุณเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน อบอุ่น น่าฟังเป็นที่สุด ขอบคุณที่ยังจำเรื่องราวต่างๆได้ และขอบคุณที่ยังเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้อย่างดี ตกลง รุ้งคือเด็กน้อยเจ้าของตุ๊กตาหมีตัวนี้ใช่ไหม ค่ะ เมื่อสิ่งที่อยากเห็นอยู่ในมือของพามแล้วแบบนี้ รุ้งไพลินก็ได้แต่เอ่ยรับ ในที่สุดก็เจอเจ้าของ ทั้งเจ้าของตุ๊กตาหมี และเจ้าของหัวใจผม ทั้งคู่สบตากันและกัน แววตาบ่งบอกความในใจ ที่ไม่ว่าจะปกปิดแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้ พามโน้มตัวเข้าไปจูบคนที่เขาเฝ้ารอด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรักซึ่งรุ้งไพลินนั้นก็จูบตอบชายหนุ่มกลับไปเช่นกันแม้จะไม่ได้จูบเก่งกาจอะไรมากนักแต่นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเธออยากสัมผัสชายหนุ่มเช่นกันพามกระชับร่างบางเข้าหาจับตุ๊กตาหมีในมือของรุ้งไพลินไปวางไว้ที่หัวเตียงก่อนเพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันเกะกะเสียแล้ว ขณะที่จูบมือของชายหนุ่มก็เริ่มลูบไล้ปลุกเร้าความต้องการของรุ้งไพลินให้ลุกโชน จากแต่ก่อนที่หวังทำให้หญิงสาววิ่งเข้าหาจากสัมผัสที่หมันมอบให้มาถึงตอนนี้พามได้เปลี่ยนใจแล้วเขาจะเป็นฝ่ายเริ่มเอง และจะไม่หยุดจนกว่ารุ้งไพลินจะบอกให้เขาหยุด แผ่นหลังของรุ้งไพลินสัมผัสกับเตียงนอนนุ่มๆก่อนที่พามจะตามมาสัมผัสสมองของหญิงสาวผู้ไม่ประสากับเรื่องเซ็กมึนงงความรู้สึกวาบหวามค่อยๆเกิดขึ้น ร่างบางสะดุ้งยามที่มือของพามลากผ่านเนื้อนวลเพราะตอนนี้ชายหนุ่มมือไวสอดมือเข้าใต้เสื้อตัวที่รุ้งไพลินสวมก่อนจะลูบผิวนุ่มลื่นมือขึ้นลงรุ้งไพลินหายใจติดขัดกับการจู่โจมครั้งนี้ของเขา พามถอนจูบออกช้าๆเพื่อให้เธอได้หายใจก่อนจะซุกไซต่ำลงไปตามแอ่งชีพจร รับไปหยุดตรงที่มือสัมผัส รุ้งของผมสวยที่สุดขอผมนะครับที่รัก คำขอที่มาพร้อมกับจุมพิตร้อนแรงบนหลังมือเพื่อขออนุญาตเปิดทางและไม่นานรุ้งไพลินก็เริ่มอ่อนระทวย เวลานี้ท่อนบนของรุ้งไพลินเปลือยเปล่าเสียแล้วพามไม่อยากให้รุ้งไพลินต้องอายคนเดียวเขาจึงถอดเสื้อโชว์ซิกแพคบ้างในตาสีฟ้าทรงเสน่ห์สบกับในตาสีดำเข้มก่อนจะโผล่เข้าหาและจูบกันอย่างดูดดื่มความรักที่เอ่อล้นในหัวใจเป็นตัวกระตุ้นให้ทั้งสองคนสัมผัสกันและกันแม้รู้ว่านี่ไม่สมควรแต่รุ้งไพลินกลับสั่งตัวเองไม่ได้หญิงสาวลูบไล้ใบหน้าลำคอและเนื้อตัวของพามเช่นกันแววตาของเธอตอนนี้ช่างยั่วยวนเซ็กซี่เหลือร้ายอย่ามองใครด้วยสายตาแบบนี้นอกจากผมรู้ไหม พูดจบก็จูบคนในอ้อมกอดอย่างดูดดื่มบอกความต้องการส่วนรุ้งไพลินนั้นออกอาการงงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอใช้แววตาแบบไหนมองพามถึงถูกห้ามแบบนี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดหาคำตอบในเวลานี้เสียงครางเพราะความวาบหวิวของรุ้งไพลินดังขึ้นต่อเนื่องหญิงสาวไม่รู้จะระบายความรู้สึกวิววิวตรงท้องน้อยนี้ยังไงดี จึงขยำขยี้ผ้าปูที่นอนสีเข้มของชายหนุ่มแทน ภามคะ เสียงกระเส่าของรุ้งไพลินดังขึ้น แต่ก็แสนเบาหวิว นั่นเพราะอารมณ์ของเธอกระเจิดกระเจิงไปไกลเสียแล้ว โดยมีภามคอยกระตุ้นมอบความรู้สึกแปลกใหม่ให้ได้สัมผัสอย่างต่อเนื่อง ภามจัดการถอดกางเกงให้พ้นทาง เหลือไว้เพียงบิกินี่ตัวจิ๋ว เข้าชุดกับบราเซียตัวเมื่อครู่ที่เขาถอดทิ้งไปก่อนหน้า เมื่อรู้ตัวว่าเหลือเพียงบิกินี่ รุ้งไพลินก็รีบหนีบขาเข้าหากันทันที แต่ภามก็ไม่ยอมง่ายๆ เพราะชายหนุ่มแทรกตัวกันไว้ก่อนอย่างรู้ทัน อย่ามองนะ น้ำเสียงสั่นๆของคนขี้อาย ที่ตอนนี้เนื้อตัวแดงระเรื่อไปทุกสัดส่วนเอ่ยบอก พร้อมทั้งพยายามยื่นมือไปปิดส่วนที่เธอหวงแหนและคิดว่าน่าอาย รุ้งไพลินมองภามและสบตาเขาเข้าอย่างจัง แต่สุดท้ายเธอก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อแววตาทรงเสน่ห์ของชายหนุ่มเสียเอง ภามไม่สนใจมือน้อยๆตรงหน้า ชายหนุ่มจูบหน้าขาของเธอทั้งสองข้าง นั่นทำให้รุ้งไพลินขนลุก ชายหนุ่มจึงจูบมากขึ้นและมากขึ้น ไม่นานก็รั้งมือของหญิงสาวออกไปได้สำเร็จ รุ้งไพลินหลับตาแน่น ไม่กล้ามองหน้าภามที่กำลังวนเวียนสัมผัสอยู่กลางลำตัวที่แม้จะมีบิกินี่อยู่ แต่ผ้าแพรเนื้อดีบางเบา หรือจะป้องกันสัมผัสจากปลายลิ้นอันร้ายกาจของภามได้ เธอหอบกระเส่ากับอารมณ์ที่ไม่คุ้นชิน พยายามขบเม้มริมฝีปาก เนื่องจากกลัวชายหนุ่มได้ยินเสียงที่น่าอาย แต่ก็ทำได้เพียงไม่นาน รุ้งไพลินก็ร้องครางออกมา อย่างยากจะกลั้นได้ไหว เธอถึงกับยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเองไว้แน่น แต่เสียงครางก็เล็ดลอดออกมา ทำให้ภามได้ยิน ชายหนุ่มปลดตะขอกางเกง ก่อนจะรั้งลงไปให้พ้นร่างกาย พร้อมๆกับอันเดอร์แวร์ในคราวเดียว ก่อนจะขึ้นไปทาบทับ เพื่อจูบรุ้งไพลินอีกครั้ง ผมรักคุณ คำว่ารักดังก้องอยู่ในห้วงของความรู้สึก คนอ่อนประสบการณ์ถูกรุกทั้งสามจุดแบบนี้ ก็ถึงกับอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรงจะต่อต้าน เธอทรมานอย่างไม่เคยจะเป็นมาก่อน ความรู้สึกเร่าร้อน วาบหวาม ดึงเธอให้จมดิ่งอยู่ในห้วงอารมณ์ปรารถนา ภามถอนจูบออกอย่างอ้อยอิ่ง สบตาหวานล้ำของคนในอ้อมกอด รุ้งต้องการคุณ ได้โปรด คราวนี้รุ้งไพลินเป็นฝ่ายจูบภามก่อนเองบ้าง แม้จะจูบไม่เป็น แต่ก็ทำตามใจปรารถนา มือน้อยๆ สัมผัสร่างกายที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของภาม อย่างสเปะสปะ แต่กลับกระตุ้นชายหนุ่มให้ตื่นตัวหนักขึ้น ภามไร้จูบรุ้งไพลินอีกครั้ง พร้อมกับรั้งบิกินี่ปาการด่าสุดท้ายของหญิงสาวออก พามคะ คุณกำลังทรมานรุ้ง ได้โปรดช่วยรุ้งที คำขอร้องของรุ้งไพลินดังขึ้นอีกครั้ง พามเองก็หมดความอดทนที่จะรั้งรอเช่นกัน จากนั้นก็ค่อยๆแทรกตัวเข้าหา ความรู้สึกคับแน่นและต่อต้านด้วยการบีบตัวของรุ้งไพลินทำให้พามต้องหยุด เขารู้ว่าเธอยังบริสุทธิ์ผุดผ่องจึงรั้งรอเวลา แต่ถึงจะอ่อนโยนมากแค่ไหน รุ้งไพลินก็ต้องเจ็บปวดแน่ๆ เจ็บไหม รุ้งทนได้ ถึงจะบอกว่าทนได้ แต่สีหน้าของรุ้งไพลินกลับแสดงออกถึงความเจ็บปวด เพราะรัก เธอจึงยอมมอบสิ่งที่หวงแหนที่สุดในชีวิตให้พาม ตอนนี้เธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แล่นเข้ามาตรงกลางลำตัว พี่จะถนอมรุ้งให้ดีที่สุด เสียงทุ้มของพามดังขึ้น ชายหนุ่มขบกรามแน่น พามโน้มตัวลงไปจูบหญิงสาวอย่างเร่าร้อน เขาอยากพาเธอไปจากจุดครึ่งครึ่งกลางๆนี้ และมั่นใจว่าอีกไม่นาน เธอจะมีความสุขจนลืมความรู้สึกเจ็บในครั้งแรกที่เขาผ่านเยื่อบางๆเข้าไป เมื่อส่งตัวเองจนลึกสุด พามก็หยุด โอเคไหม เจ็บหรือเปล่า น้ำเสียงห่วงใย เอ่ยถามคนในอ้อมกอด ก่อนจะจูบเธออีกครั้ง รุ้งไพลินส่ายหน้าให้กับชายหนุ่ม เพราะพูดไม่ออก แต่ความอึดอัดก็ทำให้เธอขยับหนี นั่นทำให้พามถึงกับเป่าลมออกจากปากหนักๆ ก่อนจะเริ่มสอนบทเรียนต่อไปให้รุ้งไพลิน เซ็กครั้งแรกของพามและรุ้งไพลินจบลงด้วยความนุ่มนวลและหอมหวาน แม้จะไม่มีท่วงท่าหรือลีลาที่โลดโผนมากมายนัก แต่สำหรับพาม เรื่องนั้นเขาจะเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปก็ไม่เสียหาย เพราะเพียงแค่นี้เขาก็อิ่มเอมจนพูดไม่ออกแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความรักของคนสองคน และจบลงด้วยความรักเช่นกัน พามกระชับอ้อมกอดที่มีรุ้งไพลินอยู่ในอ้อมแขนแน่น ทั้งคู่หลับไปด้วยกันเพราะความเหนื่อยอ่อน รุ้งไพลินตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับความจริง เพราะตัวเธอเองก็รักพามอยู่ไม่น้อย ดวงตากลมโตมองคนที่นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ยังคงกอดไว้จนถึงเช้า ความสับสนและความรู้สึกผิดที่ทำตัวแบบนี้ ส่งผลให้รุ้งไพลินยิ้มไม่ค่อยออกเท่าไหร่นัก ถึงจะรักพามมากแค่ไหน แต่เรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นเร็วไปสำหรับเธอ มีหนำซ้ำยังคิดเองเออเองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็แค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น หญิงสาวขยับตัวลุกขึ้นจากเตียง ก่อนจะกลับห้องไปอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงานทันที ส่วนคนขี้เศร้าที่เสียพลังงานจากเรื่องเมื่อคืนมากไปหน่อย ตอนนี้รู้สึกตัวตื่นแล้ว พอไม่เห็นรุ้งไพลินบนเตียงนอน จึงเดินไปหาเธอในห้องน้ำ รุ้ง ที่รัก อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับจากคนที่คิดว่าอยู่ด้านใน พามจึงจับลูกบิดประตู มันไม่ได้ล็อก จึงเปิดเข้าไป แต่กลับไม่พบรุ้งไพลินแม้แต่เงา ความรีบร้อนตามหารุ้งไพลินทำให้พามคว้าเพียงผ้าขนหนูขึ้นมาสวม ก่อนจะก้าวยาวๆไปหาหญิงสาวที่ห้อง เคาะอยู่นานก็ไม่มีคนเปิด จึงถือวิสาสะเปิดเข้าไป แต่ก็ไม่พบรุ้งไพลินอยู่ดี เสียงเอะอะของลูกชายตัวดีทำให้บุษบาเดินมาดู ก่อนจะพบลูกชายที่แต่งตัวหมิ่นเหม่เหลือเกิน แม่ครับ เห็นรุ้งหรือเปล่า ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว น้ำเสียงตึงๆ พอไม่ค่อยพอใจลูกชายดังขึ้น ส่วนพามได้ยินแบบนั้นก็ตาโต เขาคิดว่าเช้านี้จะตื่นมาพร้อมกับรุ้งไพริน แล้วเอ่ยอรุณสวัสดิ์พร้อมกับจูบสักครั้ง แต่ไง เธอจึงออกไปทำงานก่อน แถมลุกขึ้นจากเตียง ทั้งๆที่เขาไม่รู้สึกตัว บ้าชัดๆ อะไรนะครับ เป็นลูกผู้ชาย ทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบนะพาม อย่าคิดว่าแม่ไม่รู้ไม่เห็น แม่เอ็นดูหนูรุ้งมาก ก่อนหน้านี้ ลูกจะมีอะไรกับใคร แล้วทิ้งขว้างไม่ใยดี แม่ไม่เคยว่า แต่กับหนูรุ้ง แม่ขอ บุษบาเอ่ยติงการกระทำของลูกชาย พามจึงให้คำมั่นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมรู้ครับ ผมจริงจังกับเธอมาก ผมรักรุ้งครับแม่ ผู้หญิงคนนี้ คือแม่ของลูกผม รัก แต่ก็ใจไว ข่มเหงน้องได้นะ ขณะขยับหนีมือของแม่ที่ยื่นมาหยิกต้นแขน พามก็เอ่ยขึ้น แม่รู้ จะไม่รู้ได้ยังไง เมื่อเช้า แม่บังเอิญเห็นหนูรุ้ง เดินออกมาจากห้องนอนของเรา แล้วดูสภาพของลูกตอนนี้สิ ใช้ได้ซะที่ไหนกัน ผมขอโทษ เดี๋ยวผมไปตามสะใภ้ให้แม่ก่อนนะครับ พามหอมแก้มแม่ไปฟอดใหญ่ ก่อนจะรีบกลับไปอาบน้ำแต่งตัว สั่งให้โทมัสโซเตรียมรถ แล้วตรงดิ่งไปที่บริษัททันที เช้านี้ชายหนุ่มเข้าบริษัท พร้อมใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ในมือถือดอกไม้ช่อใหญ่มาด้วย ภาพที่เห็นทำเอาพนักงานมองตามกันตาปริบๆ ต่างคิดไปต่างๆนานาว่าพามดีอกดีใจด้วยเรื่องอะไร แม้รุ้งไพลินจะตั้งสติกลับไปทำงาน แต่ก็ใช่ว่าจะมีสมาธิจดจ่อสักเท่าไหร่นัก เธอนั่งเหม่อลอยเป็นระยะระยะก่อนจะออกไปดูไซต์งานกับวินัย จึงสวนทางกับพามที่กำลังเข้าบริษัท ชายหนุ่มเดินตรงไปยังห้องประชุมใหญ่ ที่ยกให้ทีมงานของรุ้งไพลินใช้นั่งทำงานชั่วคราว แต่พอก้าวเข้าไป กลับไม่พบคนที่อยากพบแม้แต่เงา และได้รู้ว่ารุ้งไพลินนั้นไปไซต์งานกับวินัยเมื่อครู่ หัวใจของพามห่อเหี่ยวลงไปถนัดตาทันที ตามไปไซต์งานไหมครับ เจ้านาย ไม่ต้องหรอก ฉันเองก็มีประชุมสำคัญด้วย พามวางช่อดอกไม้บนโต๊ะทำงานของรุ้งไพลิน ก่อนจะกลับออกไปยังห้องทำงานเพื่อสะสางงานของตนเช่นกัน ความที่ยุ่งจนแทบไม่มีเวลาหายใจ คนหนึ่งยุ่งจริงๆ แต่อีกคนจงใจทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ ถึงขั้นกลับบ้านดึกๆดื่นๆ เพื่อให้คนในบ้านหลับไปก่อน และตัดสินใจว่าจะย้ายออกไปอยู่ที่โรงแรม ตอนนี้เธออยากอยู่กับตัวเองสักพัก อยากใช้เวลาคิดและไตร่ตรองเรื่องที่เกิดขึ้น แต่พอเข้าไปในห้องก็ต้องสะดุ้ง เมื่อเห็นพามนั้นนั่งอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าบึ้งตึง คุณ เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ สักพักแล้ว พามลุกขึ้นแล้วเดินมาหารุ้งไพลิน วันนี้ทั้งวันเธอหลบหน้าเขาจนรู้สึกได้ วันนี้ยุ่งมากเลยเหรอครับ หืยุ่งมากค่ะ รุ้งไพลินเฉไฉก่อนจะเอี้ยวตัวหลบชายหนุ่ม แต่พามกลับคว้าเธอเข้ามากอด ก่อนจะหอมแก้มแดงปลั่งไปหลายครั้ง คล้ายจะลงโทษไกลๆ อย่านะ ปล่อยเลย โกรธอะไรผม เปล่าสักหน่อย คนคิดเองเออเองปฏิเสธ แต่มีหรือที่พามจะเชื่อ น้อยใจใช่ไหม ไม่ใช่ ปากแข็ง พามกระซิบข้างหู ก่อนจะช้อนอุ้มคนปากแข็งขึ้นมา แล้วก็พาไปยังเตียง รุ้งไพลินดิ้นรน หวังลงจากอ้อมกอดของชายหนุ่ม แต่มีหรือที่พามจะยอมทำตามง่ายๆ ไม่นะ ปล่อยสิ ท่าทางแบบนี้ คืออาการโกรธหรืองอนจริงๆซะด้วยสิ ชายหนุ่มยิ้มเจ้าเล่ห์ นั่นยิ่งทำให้คนขี้งอนอย่างรุ้งไพลิน งอนชายหนุ่มแบบไม่มีเหตุผลต่อไป และดูจะมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่สักหน่อย ปล่อยเลยนะ รุ้งเหนื่อย จะนอน ก็นอนสิครับ ผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ก็กอดซะแน่นขนาดนี้ จะนอนได้ยังไง อีกอย่างก็ยังไม่ได้อาบน้ำด้วย ข้ออ้างของรุ้งไพรินมีสารพัด แต่ภามกลับไม่ทำตามสักข้อ ทีเมื่อคืนยังหลับได้ แล้วอีกอย่าง ตัวรุ้งก็หอม ไม่ต้องอาบน้ำสักอาทิตย์ก็ยังได้ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดเรื่องจริง ภามจึงจูบและหอมรุ้งไพรินไปเสียทั่วใบหน้าและลำตัว คนตัวเล็กจึงปัดป้องพรวรรณแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลย บ้า ปล่อยนะ นอน ไม่งั้น ผมจะทำให้รุ้งไม่ได้นอนทั้งคืน ทะลึ่ง ลามก คนบ้า อืม เสียงค้านของรุ้งไพรินหายเข้าไปในลำคอ เมื่อถูกพามประกบจูบลงมา เริ่มจากจูบ ก็พานต่อไปถึงเรื่องอื่นๆ ที่วาบหวามมากกว่านี้ แต่ชายหนุ่มก็ต้องห้ามใจไว้ก่อน พอถอนจูบออกก็กระชับอ้อมกอดแน่นขึ้น รุ้งไพรินนอนกระพริบตาปริบๆ อยู่แบบนั้น ทั้งๆที่ไม่อยากพบหน้าเขาสักเท่าไหร่ แต่ทำไมหัวใจถึงได้ค้าน สิ่งที่สมองสั่งนักก็ไม่รู้ แม้จะไม่ชินกับการนอนให้ใครสวมกอดแบบนี้ แต่สุดท้ายรุ้งไพรินก็หลับไป พามที่แกล้งหลับไปก่อนหน้า ลืมตาขึ้นมามองคนในอ้อมกอด ดวงหน้าระออตา คิ้วโก่งได้รูป แพขนตางอนหนา จมูกโด่งรั้น รับกับริมฝีปากที่หอมหวาน ไม่ว่าจะได้สัมผัสครั้งใดก็ต้องหลงไหล ชายหนุ่มปัดปอยผม ที่คลอเคลียรำคอออกให้รุ้งไพรินอย่างอ่อนโยน พอหลับสนิทจากที่นอนนิ่งไม่ไหวติง ตอนนี้รุ้งไพรินกลับเป็นฝ่ายกอดพามแทน ชายหนุ่มยิ้มอย่างมีความสุขก่อนจะหลับตามเธอเช่นกัน